อันนี้จากทุกคนน้ำมันบำรุงผิวหน้าเพลินไพร ฉันจำ story เขาได้ละจริงๆพร้อมค่ะ
พร้อมไหมครับ ไป
โอเคแบรนด์นี้นะคะคือใช้น้ำมันสกัดจากพวกเขามีจุดเด่นหลายอันเขามีตั้งแบบ เอ่อกลิ่นกุหลาบก็มีที่แบบ เนี่ยบำรุงหน้าเป็นเหมือนน้ำน้ำตบอ่ะคล้ายๆน้ำตบฉีดอะไรเงี้ยแต่ที่เขาแบบว่าภูมิใจนำเหนอก็คือบำรุงผิวหน้าสกัดจากมะรุมสกัดเย็นคือโน่นอ่ะเคยใช้มะรุมมาก่อน feeling เมื่อก่อนที่ใช้คือมันรู้สึกว่ามันหนืดหนืดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันใช้แล้วดีควรนอนห้องแอร์แต่ว่านว่าพอผ่านเวลามานวัตกรรมบางอย่างมาทำให้แบบการใช้งานมันดีขึ้นตอนนี้ไม่รู้สึกหนืดสมัยก่อนที่ใช้เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วยังมีความแบบ หนืดหนืดมันจะมีกลิ่นของมะรุมที่มันไม่ได้หอมสดชื่นแบบ fresh มันเป็นกลิ่นสมุนไพรเบาๆอ่ะแต่คุณสมบัติมันดีอาจจะต้องขอขอเตือนไว้ก่อนว่าเอ้ยอยากได้กลิ่นสดชื่นมันอาจจะไม่ใช่แล้วบางทีมันอาจจะซึมกับกับหมอนที่นอนต้องรอให้นางแบบซึมเข้าหน้าก่อนก่อนนอนไม่ไม่ใช่ทาเสร็จแล้วแล้วก็นอนนะคะทุกคน
นี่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 ฟักข้าวฟักข้าว
มีฟักข้าวด้วยเหรอ
ลดรอยเหี่ยวย่นนี่
ตู้อันนี้พูดเฉยๆหรือด่ากูวะ
มีป่ะมีเริ่มแล้ว
ตู้ ตอนนี้เรารู้สึกว่าตู้มันคือคนมาช่วยหรือมันคือคนมาแบบว่า
ช่วยช่วยพวกหนู
อ๋ออันนี้มีทั้งมะรุมมีฟักข้าวมีน้ำมันมะพร้าวอุ๊ยอันนี้คืออยู่บ้านพี่นะ